กิจกรรมฝึกอบรมเตรียมพร้อมป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา ดำเนินงานโดยมูลนิธิสื่อสังคม ร่วมกับสมัชชาองค์กรชุมชนกรุงเทพมหานคร ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักของบุคลากรในสถานศึกษา ให้เห็นถึงความสำคัญในการป้องกันอัคคีภัยร่วมกัน และไม่เกิดความตื่นตระหนกเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง โดยได้ดำเนินการกับสถานศึกษาหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมามีการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมในสถานศึกษาอีกสองแห่ง โดยในโซนกรุงเทพตะวันตกได้แก่ โรงเรียนมนจรัสสิงห์อนุสรณ์ เขตหนองแขม ในโซนกรุงเทพตะวันออกได้แก่ โรงเรียนคลองกุ่ม เสรีไทยอนุสรณ์ เขตบึงกุ่ม โดยมีผู้เข้าอบรมได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน บุคลากรของโรงเรียน แกนนำจากชุมชนและเขตต่างๆของทั้งสองโซน โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารสำนักงานเขตหนองแขม และสำนักงานเขตบึงกุ่มเป็นประธานในพิธีเปิด องค์ความรู้สำคัญที่ผู้เข้าอบรมได้รับจากคณะวิทยากรร่วมกับครูฝึกจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยหนองแขม และสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางชัน ต้องสามารถนำไปใช้ได้จริงเมื่อเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้า ทั้งการเรียนรู้เรื่องปัจจัยเสี่ยงในโรงเรียนที่สามารถก่อให้เกิดอัคคีภัย การสอนให้รู้จักถังดับเพลิงและการตรวจสอบบำรุงรักษาการใช้ไฟฟ้าและแก๊สให้ปลอดภัย การเอาตัวรอดเมื่ออยู่ในที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ และการปฏิบัติตนเมื่อร่างกายติดไฟไหม้ การช่วยชีวิตผู้ป่วยฉุกเฉินที่หยุดหายใจกระทันหัน หรือหัวใจหยุดทำงานด้วยการปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ การใช้เครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินได้มากขึ้น และการช่วยชีวิตในกรณีที่มีสิ่งของ หรืออาหารอุดตันทางเดินหายใจ รวมทั้งยังมีการฝึกช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยในที่เกิดเหตุ หรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างถูกวิธี เพื่อให้ผู้ป่วยปลอดภัย และไม่ได้รับอันตรายเพิ่มขึ้น โดยใช้ท่าทางและอุปกรณ์ต่างๆใกล้ตัว เพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มคนแต่ละประเภทที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ หลังจากนั้นเป็นการฝึกสอนภาคสนามให้รู้จักวิธีการดับไฟ โดยให้ผู้เข้าอบรมได้ฝึกใช้เครื่องดับเพลิง ดับไฟไหม้ที่เกิดจากก๊าซและน้ำมัน เพื่อให้เรียนรู้วิธีใช้จริงยามเกิดเหตุเฉพาะหน้าได้ รวมทั้งการตรวจสอบและดูแลถังแก๊สที่ใช้ในอาคารบ้านเรือนด้วย อัคคีภัยในสถานศึกษานับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเรียนรู้ให้เท่าทัน ทั้งในส่วนของการป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในเบื้องต้น จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เพื่อช่วยรักษาชีวิตและทรัพย์สินของทุกคน ให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นค่ะ
ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จังหวัดยะลาและจังหวัดใกล้เคียง วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด